อย่าบวกถ้ามึงบวกเมื่อไหร่มึงจะตาย
กากเจอสายกากเหมือนเดิมนะครับ
ต้องคายปูแล้วก็ไปหอดูดาวด้วย เล่นอื่น
ไอโอมจ่าเสือโอม
เรือนี่แหละ ทำดีๆด้วย กูอยากรู้จริงๆถ้ากูไปกอทเมื่อไหร่มึงจะทำอะไร
เราต้องรีบก่อนนะครับเราต้องรีบเข้านะ
กูอยากรู้จริงๆว่ากูไปลง
เราก็ได้ด้วยกัน
เฮ้ย กูไปกอทพวกมึงจะ
ไป
ไปเดินเล่นเหรอ
รถเลยเห็นว่า
ตั้งคาก็แปดสองกระบอกนี่แหละกู
เออ
ตั้งไว้ ยังเล่นได้เลย คายจะเล่นยังไง
นี่อะไร ไม่ได้ใส่เดือดไฟผิวตา เต็มเลย ดูดิต้องสองอัน
ไอ้นี่มึงเล่นคาสองกระบอกเป็นบ่ ตอนนี้กูต้องการ
เออ คือนิ่งแล้วแต่ก็มองอยู่
เฮ้ย
แต่เดือด
เอา
เอ็มโฟทำไม
ไป
แม่
เอา เอามา
ไม่ได้เอา
เอา
ยังไม่ขอฟังเลย มีตอนหนึ่ง
เฮ้ยก่อสร้าง
ผมบอกนี่ไงผมบอก
เกินเกิน
ลูกสอง เฮ้ยเราขอลูก
เอาของคนเลยมึงเลย
ไอ้สุดท้ายแล้วมาฟังแล้ว
น้อยยังไม่ได้กระเป๋าอย่าเพิ่งไปนะ
ไปมันมา
มีกระเป๋าแล้วเว้ย
เพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
มีกระเป๋าแล้ว
นี่ไงเลย
นี่อัพก่อน
ตั้งแต่จะได้ เออ เออ นี่นะ
<laughs>
จะได้ เองก็ อยู่ได้ได้ละ ไปอยู่เลย
สวยเลย
แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ลูกไฟแย่ โหเกินเลย
อุ้ยตรงคู เล่นดีกว่า เอ้ยกูเล่นตรงยาว จริงๆเลยกูเล่นตรงยาวนะ
ลา
ที่ไม่เห็นอะไร
คิมมึงได้กระเป๋ายัง
กูจะได้เปลี่ยนกับตรงควง
กระเป๋าตรงนี้มีนะ
ใครจะตรงควงบ้าง เอ้ยใครจะเอาตรงควงบ้างเนี่ย กูบอกว่ามีใครจะเอาตรงควงไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูมาให้อ่ะ มาให้แล้วแหละ
โอ้ตรงนี้มีเพียบซองควง มีซองสั้นมีซองยาว
พร้อมลูกกระสุน
หยิบ
เห็นมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวไปคนเดียวกูไม่รู้ด้วยนะ ใครคนเดียวนะเห็น
เออ
คือมันต้องเขียนอย่างเดียวอย่างนี้แหละโคตรตึง
จะได้
โคตรตึง
อืม
จริงๆมารู้แล้ว ตัวส่วนตัว
นี่มันอยู่นู่น
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไป
เออสุดเหมือนไง
เรามี
เรียน
ก็มีคนตายไปแล้วจริงด้วย
มา
ตามได้ไงวะเนี่ย เราขอตัวไปก่อน
เพลงไม่หรอก
เออ
ตอนนี้ไม่ได้ค่ะ
แล้วภาษานี้ อะไร โอบาเลตไอ้เหี้ย
ไม่ได้หรอ เอาน้ำ มึงว่าทำไมไม่ได้ส่งถึงตาม
โอ้ ไอ้ที่มึงได้เอ็มแปดหรือยัง
เห็นมีชื่อเราใหม่เหมือนกันป่ะ ไม่มีใครพิมพ์
ไอ้มึงที่แล้วแหละ ไอ้ดีก่อนโคตรยาก
ไม่เออ
นี่
ไอ้ดีก่อนกูได้สูงปามัด
น้อยมีไอ้บอลตรงนี้
ไหนไหนวอล
นั่นแหละนี่แหละนี่นี่นี่มึงเดินไปไหนนี่นี่นี่
เอาไอ้คีมาไปเลย โอ้
เหลือยี่สิบหกเหลือยี่สิบหกใจเย็น วงใกล้ๆเราแล้ววง
แล้วมีใคร มีใครเอา skill สอบมาบ้างวะ
ไปหอดูดาวไหม
ฟาร์มของหอดูดาว มึงบีทั้งหัวแม่งเลย ฟาร์มของอะไร
ระวังตัวระวังตัว
หาอะไรล่ะ
ของเรียนเรา
ของอ่ะ
ระวังตัวนะ
นี่มาเลยมาเลยลง
ในวงบีบ
ลงเราไม่
วงตรงหอนาฬิกานะ
ไปไปฟาร์มเสร็จแล้ว เรื่องฟาร์มเสร็จแล้ว
หอนาฬิกานะไปไปตรงนี้ก่อน
ไปไปไป
เอาเห็ดก่อนนะ
ไป
ไม่ใช่
ไปไปตรงนี้ก่อน
กูอยากได้เออ แล้วแต่ก็เรื่องเหมือนกันเอออยากเป็นแม่
อ๋อ
ไปเครื่องบินก่อนเครื่องบินเครื่องบิน
อุ้ยเฮียเจอคนดีสัตว์เอ้ย โอ้ยเพื่อนกูเดินกูเจอคน
อ๋อขนมมือ แล้วก็เลยไม่
เหลือยี่สิบสามครับ
เฮ้ยมีอะไรดับบอกนะ
เล่นแต่เรา ไม่
ไม่มีคนฟังของเลยโอ้ เอ็มพีดี ว่ามีคนฟังของแล้ว โอ้ตะขบสี่ แล้วมึงมานี้นะ มาก่อสามดิใครใครไม่มีก่อสามเอาเลยก่อสาม
ไม่ บริษัท โอเคไม่เล่น มันก็ไม่เล่น ไม่เล่นไม่มี
เออกูได้สกาดีสัตว์หาตั้งนาน อะไรคือไปเลยเนี่ย
จะได้ไม่เป็นเรือ
มาครับตอนของผมก็ยาวเหมือนกัน
มีแต่ซื้อ
เพื่อนอย่าเพิ่งไปไอ้น้อยอย่าเพิ่งไป
ขอดูความ ผู้เชื่อจนเต็มเลยตก ไม่ใช่ยังมีคนไหม
เกมนี้ต้องขอจะไม่เล่นแล้วนะเพราะว่าแบตเราจะหมดเหลือสองเปอร์เซ็นต์
เอาสองเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
โอ้
เอ็นเนียน มีคนตัวกันอยู่ข้างหน้า อุ้ย
ต้องมาเล่นแน่
เฮ้ย
ไปกัน
ตัวเลย ไอ้เกี้ยมหน้ามึงไปเลย อุ้ยเหี้ยเอ็มสิบสี่
เฮ้ยใครเตะใครแตก
ไม่รู้เลย เอาไปหมดทุกที่เลย โอ้ย ไอ้เหี้ยหินไปเลย ไอ้เหี้ยหินพูดไปตรงนั้นหิน
นี่มาช่วย เราได้
ไม่ใช่มัน ตัวฟาร์มของฟาร์มของเลยจ้าน้องสาว ของของเลยจ้าน้องสาว
โอ้ยเตี้ยเมื่อกี้
แต่กูจะปีนี้นะพ่อกูมีไอ้โว
ไม่แบบตัวเลย อะไรเล่นกันหนึ่งสี่อ่ะ ก็ดีแค่
ลงไปลงไปลงไป
แค่ก็
ไปไปไป ไอ้ที่ไปเกียอยู่นะไอ้ถังนั้นเดี๋ยวแม่งยิงถังแตกกูไม่รู้ด้วย
รอรอตรงนี้รอตรงนี้อย่าเพิ่งไป
เฮ้ย อุ้ยวงหนุน
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้สอง ไฟ
ยิงมัน
เอาเลยอัดอัดเลยอัดอัด
ไม่เลย
เฮ้ยน้อยน้อยน้อย
อุ้ยเหี้ย วิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่ง
เอาไหม
ยิงยิงยิงไว้ตัวนึงยิงไว้
ตายหมดอ่ะ
ยิงไว้
ตายแล้วนะบอกเลย
แม่ง ที่ แต่ว่ามัน วิ่งเล่นก่อน
คนของกูหมดแล้ว
จบแล้วมาแล้ว
เล่นคนถึงกูไปหมดแล้ว เดี๋ยวติดตามคนสุดท้าย
จริงๆนะ
เฮ้ยข้างหลัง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 
ขอเรา
หลังเข้าด้วยนะ
ดูแล้วไม่ของ ดูได้อยู่
หนังตัวได้ไงสามตัว กูยิงทิ้ง
ของตัวได้ ของตัว
โอ้
เฮ้ยมันยิงกันอยู่ตรง
เราไม่ไม่ได้มีเท่าไหร่เลย
เราเรายึดบ้านยึดบ้าน
แชมป์ที่ไหนดีอะ
ชั้นสองได้ไหมนี่
อีเก้าศูนย์
เฮ้ย แต่ว่าท่านมีระเบิดไม่ได้เราต้องอยู่
กูไม่เอากูไม่เล่นกูทำดัง
เราอยู่ข้างล่างเนี่ย
จะมาทำไมเออ เอ๊ะ
เอาเลยเอาเลยอัดมันเลยอัดได้เลยเป็นโจ๊กไปเลย กูอัด
ยิง มันได้ไหม ไม่ใช่ดังไอ้ดัง เออมา
ไปอัดมันไปอัดมัน
เอดับ
มาแล้ว
เอดับสองกระบอก
ข้ามมายิงแม่ง
ไม่
เฮ้ยหรือว่ามันตายแล้ววะ
เออยิงก็
ของมันรู้
เฮ้ยโอ้ย ซ้ำกูแล้ว
อุ้ยสองคน ล้มแล้ว สวยสวยแล้วของคนจ้า
วงบีบตรงกลางว่ะเฮ้ย ถอยหลังสิวงบีบตรงกลางข้างบนมีเหรอ
นั่นไง
กินจะขึ้นไปทำไมข้างบนอ่ะ
ไม่ ไม่ ดูดิดูดิโยงลงหมดเลยอ่ะ
รำคาญคนหนึ่งก็จะเอาที่ชาร์จ มันบอกมันชาร์จได้อันเดียวอีกคนก็ไม่ให้มันสักที แย่งกันทำไมที่ชาร์จก็มีอยู่สองอัน
เจอแล้วเจอแล้ว
อืม อืม
แตกแตกแล้ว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 
เปล่า
อุ้ยเยี่ยแม่งอยู่บนป้อมโอ้ ป้อมอยู่บนป้อมไม่เปรียบโอ้ เฮ้ยเอพีดี
มันวิ่งมาแล้วเกม เหรอวะเกม ฉันรู้เลย
เฮ้ยเอาเลยเปล่ามีแล้ววอเปล่า
ถูกปะวะเนี่ย
มาเลย
ได้เลย
ดันแล้วครับทุกคนทุกคนไปแล้วครับ
เอาไปแตกอ้าว
ไปแตกนะ มันมาแล้ว
เฮ้ยไม่ตั้ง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 เนี่ย เออ เออเราอยู่กลางวงเดี๋ยวมันมาเอง เราอยู่กลางแล้วเดี๋ยวมันมา
มาดี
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 มาดีมาดี
มาดี
เอ๊ะ เพื่อนเพื่อนให้ทำไม
ถือถือปืนชาร์จไว้ถือปืนชาร์จไว้
ไปสองกล้องแล้ว
เดี๋ยวสองกล้องแล้ว
วาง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 
จะจ่ายวอทำไมโอ้
ไอ้จ่าย
ไอ้จ่ายวอเนี่ยมันจะจ่ายทำไมโอ้ยเหี้ยเล่นจ่ายวอโคตรกระปุก
วาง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  วางอีกเลยไอ้บอ
เออแมว
วางอีกวางอีกหน่อย
ไม่กินกูหรอกกูมีแอร์วอ
ไม่กินกูหรอกกูมีแอร์วอเยอะ ไป ยาหมดแล้ว
วางอีกไอ้บอวางอีก
วางนี่ไป
เข้ามา
สวัสดีกูมีแอร์วอเยอะ
เฮ้ยไปยืนทำไมวางวาง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่มียาเลย
จ่ายว่า
จ่ายว่าจะมีไม่มียา
นิ้ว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 
ไอ้ขี้มัน
เฮ้ยทำไมไม่ยิงมัน ยิงมันเนี่ยไอ้หิน ไอ้หินสูบแต่ยาไม่ยิงวะ
หัวแตก หัวแตกพอดีหัวแตกพอดี
ยิงยิงยิง ยิงด้วยยิงด้วย
ได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย ได้เลย
ยิง
ไม่มียา อุ้ย ไอ้ขี้สวยสวยอยู่นั่นแหละ ไอ้ตัวเจ็บหนักตัวนึง
เฉยเฉย
ยิงมัน
คนเขาจะทำงานมางงแง
ได้ที่สองครับทุกคน
บาป
จบไปแล้วครับกับเสือสายกากได้ที่สอง
ไม่เป็นไรเล่นใหม่เล่นใหม่
โอ้โห
เอาแบบ
เอาแบบนี้ไม่เรียนสอนหรอก
จบไปแล้วนะครับ ติดตามได้นะครับช่องเสือสายกากนะจ๊ะ
ได้กับเสือนะไปเลยไม่